สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นเจ้าของรถอีกท่านหนึ่งนะครับแหมเดินทางมาจากช่างธงรถคันนี้วิ่งอะไรอยู่พี่
วิ่งรับพนักงานอยู่ครับ
รับพนักงานอยู่นะครับอาการที่เจอเนี่ยก่อนมาหาผมมันเป็นยังไงพี่
ตอบมันย้วยครับ
ออกย้อยๆใช่ไหมครับเวลาเราเจอถนนไม่ค่อยดีมันจะ
ยอยย้วยครับ
โยกไปโยกมาเลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยประคองรถยากขึ้นเวลาลูกค้านั่งหรือพนักงานนั่งเนี่ยมันจะมีอาการเวียนหัวหน่อยเพราะว่ามันโยนเกินไป
ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยมาหาช่างธงครับจัดชุดใหญ่เท่านี้นะครับผมติดตั้งชุดโช้คไว้หน้าครับติดตั้งชุดโช้คไว้หลังแล้วก็เปลี่ยนโช้คตัวตั้งแล้วก็จัดแหนบนิ่มเข้าไปครับนะแล้วก็เปลี่ยนเช็คลูกหมากด้านหน้าด้วยนะครับรถจะกระชับขึ้นครับเหมือนได้รถไม้ป้ายแดงนะครับนะลองใช้ดูนะฮะเป็นยังไงเข้ามาฝากถึงพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ใช้รถตู้อยู่นะฮะหรือคิดที่จะออกรถตู้นะครับเช็ครถตู้ก่อนได้เลยนะครับคือเช็คจุดตรงไหนก็ได้หรือเข้าโทรมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับหรือถ้าเกิดว่ารถมันมีอาการที่ใช้รถอยู่แล้วมีอาการย้วยอาการโคลงเนี่ยก็เข้ามาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมก็ยินดีแนะนำและให้บริการทุกๆด้านเลยคันนี้นิ่มหนึบลองใช้ดูนะครับเป็นไงเข้ามาได้เลยแล้วคุณพี่เขาบอกว่าเอามาหลายคันแล้วนะครับผมเอามาหลายคันแล้วถูกใจช่างธงนะครับนิ่มหนึบทุกคันรับประกันครับช่างธงของสามครับ
ครับ ครับผม ครับ